องม่อนครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ เลขที่ออก888ออกยังคะพี่
ฮะเลขอะไร888
<laughs> โดนแล้วล่ะพี่กวีโดนแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะวันนี้วันอะไรอ่ะ888คืออะไรอ่ะ
เลขที่ออก <laughs> มีความสุขไม่แกล้งคน
อ้าวเหรอ อ่ะโอเค
อืม ค่ะ
เล่าแต่วันนี้
ก็คือเลข S50 Series ค่ะพี่
อ๋อ
แต่ต้องเป็น end of day ต้องเป็น
โอเค
end of day end of day
อ่าอืม
มีนักทุนเชียร์มาใน YouTube 888พี่ม่อนอ่ะ
น่าจะกำไรนี่
นะคะ <laughs> ยังคน short มาที่กิน
น่าจะเด้ง
short ให้เลิก short ไงพี่ เลขที่ 888
อ๋อ ฝรั่งก็ไม่กล้า short แล้วล่ะเลเวลเนี้ย 1,400 เนี่ย
อ่า ใช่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 
อืม เข้ามา ตลาดหุ้นก็มีเหวี่ยงไปนิดนึงเนาะเพราะว่าเราคิดว่าอาทิตย์ที่แล้วคิดว่า1450น่าจะเอาอยู่ปรากฏว่า หลุดไปเรียบร้อยนะครับไปหูหลุดไปถึง1420เลยนะ
อ่า
วันนี้ก็ดูเหมือนทำท่าว่าจะเด้งกลับมาที่1450ได้แต่ก็ยังเชื่อนะว่าสุดท้ายเนี่ย ตามสถิติไตรมาส 4มันดี นะครับ แนวโน้ม ก็ยังเชื่อว่าน่าจะยังดีอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะมี error นิดหน่อยนะครับในช่วงสัก 2-3 สัปดาห์แรกในเดือนตุลาคมก็คือช่วงที่เราผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับ ดูเหมือนตลาดจะเริ่มนิ่งแล้วถ้าเราดูแม้กระทั่งประเด็นสงคราม อิสราเอลกับกลุ่มฮามาสหรือปาเลสไตน์เนี่ยก็ดูจะมีผลกระทบกับตลาดเพียงแค่ระยะสั้นนะ แล้ว ตอนนี้ค่าเงินดอลลาร์หลังจากที่แข็งกันมา ตั้งนาน สุดท้ายก็เริ่มอ่อนแล้ว นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นจุดที่แบบมันเหมือนกับจุดจุดหนึ่งมากกว่า fundamental นะถึงจุดจุดหนึ่งมันแข็งไป แล้วมันก็ถึงจุดจุดหนึ่งก็ต้องหาเรื่องมาให้อ่อนนะครับเหมือนหาข่าวให้อ่อนซะมากกว่าอย่างเมื่อวานเนี้ยก็เหมือนมีประธานเฟด ท่านหนึ่งออกมาพูดว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันถึงจุดสูงสุดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเฮ้ยมันน่าจะลงได้แล้วนะแล้วก็มีผู้ประกอบการบางคนก็บอก เฮ้ยมันไม่ไหวแล้วนะดอกเบี้ยขนาดนี้ใครจะซื้อบ้าน อะไรประมาณนี้มันเหมือนมีเสียง ตอบรับเข้ามา ดอกเบี้ยเมื่อวานนี้พอพันธบัตรดอกเบี้ยมันเริ่มมองว่าไม่ขึ้นต่อเนี่ยพันธบัตรรัฐบาลนะครับผลตอบแทนก็เริ่มลดลงนะครับเงินก็เริ่มไหลออก จาก การถือเงินสดในประเทศสหรัฐถือเงินเป็นดอลลาร์นะครับก็วิ่งเข้ามาหาสินทรัพย์อื่นๆมากขึ้นครับแล้วก็เห็นตราสารหนี้ยิวลดลงก็แสดงว่าราคาตราสารหนี้เพิ่มขึ้น น้ำมันโดน take profit ออกมานะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวเรื่องสงครามเนี่ยก็ดูเหมือนว่าราคาน้ำมันก็ไม่ได้แบบ อย่างที่บอกฮะมันก็ไม่ได้จะแรงขึ้นไปเพราะด้วยเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวเนี่ยความต้องการน้ำมันมันน้อยนะครับแล้วก็ถ้าราคาน้ำมันขึ้นไปจริงๆเนี่ยเดี๋ยวทางโอเปกเขาก็ขึ้นกำลังการผลิตขึ้นไปเองแหละนะครับ ตรงเนี้ยมันก็เลยราคาน้ำมันอ่อนตัวลงมาราคาทองก็ย่อลงมานิดนึงนะครับทุกอย่างทั้งหมดทั้งปวง ไปสรุปเอากันตรงที่ว่าค่าเงินดอลลาร์อ่อนนะครับเงินมันไหลออกแค่นั้นเองฮะเงินดอลลาร์คือเงินดอลลาร์เนี่ยมันเป็นเหมือนกับคือผมดูไปดูมานะอะไรที่เป็นผลลัพธ์ของสิ่งที่ทุกคนคิดเนี่ยมันคือสกุลเงินดอลลาร์คือเราไม่รู้นะว่าในอีก20ปีข้างหน้าอาจต้องมองสกุลเงินหยวนก็ได้นะอันนี้เราไม่รู้จริงๆไม่รู้หยวนเราไม่รู้
ค่ะ หยวนหยวน นะ ค่ะ
มันไม่มีทางรู้เพราะเมื่อก่อนนี้เราก็ต้องมอง ถ้ากลับไป100ปีที่แล้วเด็กๆรุ่นใหม่ก็คงจะงงนะว่าคนไทยเราอะตอนสมัยก่อนน่ะเราต้องมองเงินปอนด์นะ ครับ
อ๋อใช่ใช่อังกฤษ
ไม่ใช่เงิน US ดอลลาร์แล้วถ้าคนที่เขา
อืม
เกิดมา200ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็บอกเฮ้ยฉันไม่เคยมองเงินปอนด์เลยนะ <laughs> ฉันมองไม่ก่อนหน้าก่อนปอนด์นี่น่าจะเป็นเงินของ
ทอง
ทาง เนเธอร์แลนด์
โรมันอ๋อเนเธอร์แลนด์
ก่อนนะครับ ซึ่งก็ชัดเจนนะครับว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแหละแต่วันนี้เราก็ต้องมอง
ค่ะ
ค่าเงินดอลลาร์เป็นสรุปว่าถ้าค่าเงินดอลลาร์อ่อนแสดงว่ามีเงินออกไปหาอะไรที่มีผลตอบแทนสูงขึ้นแต่ถ้าเงินดอลลาร์แข็งก็แสดงว่าเงินเนี่ยมันถูกมาเก็บ ในสินทรัพย์ที่เป็นเงินสดที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยตลาดหุ้นก็เริ่มได้รับอานิสงส์ค่าเงินบาทเราก็กลับมาดูเนี่ยถ้าค่าเงินบาทอ่อนก็แสดงว่าคนไม่เอาเงิน
อืม
<laughs> ไม่เอาเงินบาทไม่เอาสินทรัพย์ที่เป็นสกุลเงินบาทในแง่ของการเก็งกำไรนะ ปรากฏว่าค่าเงินบาทก็มันเหมือนก็อยู่ในจุดที่แบบถ้าใครดูเทคนิคอ่ะจะบอกจุดนี้มันต้องแข็งเปล่าวะอะไรเงี้ย <laughs> แล้วเราก็งงๆอยู่แบบ 2-3 วันว่า
อืม
เฮ้ยมันจะไม่แข็งจริงเหรอมันจะอ่อนไปจริงเหรอสุดท้ายมัน ก็แบบแข็งมาจนได้นะครับวันนี้ก็แข็งแรงเลยแหละ ก็เป็นจุดหนึ่งที่ชัดเจนแล้วล่ะนะครับว่าเงินมันก็เริ่มกลับเข้ามานะครับแล้วก็น่าจะทำให้สถิติ
ค่ะแข็งแรง
ในไตรมาสที่4ที่ย้อนหลังกันไปก่อนหน้านี้50ปี100ปีหรือ20ปีที่ผ่านมาเนี่ยไตรมาส4จะเป็นไตรมาสที่ perform ได้ดีนะครับเมื่อเทียบกับ
ค่ะ
ไตรมาสอื่นๆนะครับแล้วก็ปิดปี ของ Set Index เนี่ยก็น่าจะเหนือกว่า 1,500 จุด กลับขึ้นไปได้ อันนี้ก็น่าจะสร้างความหวังให้กับเรานะครับว่าเฮ้ยเนี่ยก็ลุ้นกันอีกทีนึงนะ ผมก็ลุ้นอยู่นะรัฐบาลบอกว่าภายในสิ้นเดือนตุลาเนี้ย
ค่ะ
เขาบอกว่าจะได้ข้อสรุป เรื่องเงินดิจิทัล
24 ตุลา
ภายในสิ้นเดือนเนี้ย24ตุลาหรอเขาบอก 24 แต่ว่าเขาบอกภายในสิ้นเดือนเนี้ย
อ่าค่ะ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  ค่ะค่ะค่ะ
ผมก็ลุ้นอยู่นะ คือหนึ่งคือลุ้นว่าความชัดเจนที่มาของเงิน ดิจิทัลมาจากไหนนะครับตลาดจะได้เลิกกังวลสักทีหนึ่งว่าอ่ะโอเคจะเอามาจากไหนสอง อาจจะลดวงเงินไหมนั่นก็เป็นอีกอันหนึ่งแต่ข่าวร้ายรับเต็มๆแล้วล่ะ <laughs> นะครับข่าวร้ายเนี่ยรับไปเต็มๆแล้ว
ใช่ใช่
แต่คราวนี้เงื่อนไข
ทั้งในประเทศต่างประเทศ
ในการรับจะเป็นยังไงเช่น ระบุเป้าหมายเจาะจงขึ้นไหมหรือเอาเฉพาะคนที่สมัครเข้ามาในโครงการเท่านั้นนะคนที่ไม่สมัครก็ไม่ได้แต่มันก็คงสมัครกันทุกคนแหละนะครับยกเว้นคนที่มีฐานะซึ่งก็มีน้อยนะครับส่วนใหญ่ก็สมัครกันแหละ
อือฮึ
ก็ใช้ 4-5 แสนอยู่ดีนะครับ หรือซื้ออุปกรณ์ซื้อสินค้าได้เฉพาะเจาะจงอะไรบางอย่างไหมทำให้การใช้จ่ายมันไม่ง่ายอย่างที่คิด เพื่อการใช้เงินเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นการที่แบบ คือพยายามที่จะหาวัตถุประสงค์การใช้เงินให้เกิดค่าเค คือให้เงินหมุนได้มากที่สุดเพราะว่า
อืม
การที่แบบว่าคุณบอกคุณใส่เงินเข้าไปแล้วบอกให้ใช้อะไรก็ได้เนี่ยแน่นอนครับมันจะหมุนได้ไม่เกินรอบ นะเต็มที่ก็ได้1รอบก็คือได้ประโยชน์จากตัวเลข
ค่ะ
560,000 แต่มันจะไม่ได้เก็บภาษี ได้ดังที่รัฐบาลต้องการคราวนี้ถ้าเรากำหนดเงื่อนไขอะไรที่มันสามารถจะทำให้เงินมันหมุนได้มากกว่า1รอบเอาสัก 1.5 รอบหรือ2รอบเนี่ยรัฐบาลก็ได้เงินเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ แต่ทีเนี้ย
ค่ะ
คนที่คิดอ่ะเขาก็ต้องเก่งมากนะครับในการที่จะคิดจะทำยังไงให้เข้าไปตรงนี้แล้วเนี่ยเงื่อนไขจะต้องเอาไปต่อยอดอะไรตรงนี้เช่น สมมุติว่า มีเงินจากดิจิทัลตรงเนี้ยเข้าไปเอาสมมตินะร้าน 7-Eleven ผมอันนี้ผมขออนุญาตแนะนำ
ค่ะ อืม เซเว่นอีเลฟเว่น CPALL
ทางเซเว่น แนะนำไม่แนะนำรัฐบาล
<laughs>
แนะนำรัฐบาลไม่ได้แนะนำ
ค่ะ
CPALL สมมติคือ CPALL เนี่ยเขาเข้าโครงการอยู่ละถ้ามีเงินไหลเข้าไปใน
ค่ะ
CPALL ปุ๊บเนี่ยแน่นอนถ้ามันไหลเข้าไปใน CPALL CPALL ก็เก็บเป็นกำไรถูกไหมครับ แล้วก็อย่างมากก็เต็มที่ก็จ่ายเงินเดือนจ่ายเงินเดือนเงินเดือนไม่ได้ขึ้นอยู่แล้วพนักงานถูกป่ะมันก็อันนี้ก็ไม่ได้เพิ่มค่าเคใช่ไหมไม่ได้เพิ่มให้เงินหมุนมากขึ้นแล้วเขาก็จ่ายปันผลเป็นเรื่องปกติถูกไหมครับแล้วก็เงินเขาผู้ถือหุ้นซึ่งก็อันนี้ก็เป็นปกติก็ไม่ได้ทำให้เงินหมุนมากขึ้น
ค่ะ
แต่จะทำยังไงว่าเมื่อเงินเข้าไปอยู่ใน CPALL แล้วเนี่ย CPALL ต้องนำเงินก้อนนี้เอาไปทำอะไรบางอย่าง ที่เป็นเงินดิจิตอล
ทำอะไร ทำอะไร
ซึ่งนี่ไงถึงบอกว่าถ้าจะให้หมุน CPALL ต้องมีเงื่อนไขคุณจะเข้าร่วมโครงการคุณต้องเอาเงินที่ได้จากเป็นดิจิตอลเพราะมันแยกชัดเจนว่าเงินก้อนนี้เป็นดิจิตอลยังไม่ได้แยกยังไม่ได้แลกกลับมาเป็นเงินบาท เงินนี้สามารถที่จะเอาไปทำ อะไรได้อีก CPALL จะต้องเอาไปลงทุน อะไรได้หรือจะต้องเอาไปช่วยเหลืออะไรในบางเรื่อง นะหรือจะเอาไปทำอะไรได้ต่อเพื่อที่ให้อย่างน้อยเงินจาก CPALL ที่เป็นดิจิตอลเนี้ยหมุนออกไปจาก
กำลัง กำลัง
CPALL เอาไปสร้างรายได้ให้คนอื่นได้เพิ่มขึ้น นะฮะอันนี้ไม่ผมไม่รู้เป็นโจทย์ที่ตั้งไว้ว่าคุณต้องทำเงื่อนไขเรื่องพวกนี้ใช่ไหมซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าปลายเดือนนี้เราจะมีเงื่อนไขนี้ไหม ถ้ามีมันก็อาจจะทำให้คนมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ใช่รอบเดียวแล้วว่าคนที่เอาเงินดิจิตอลไป ต้องเอาออกไปอีกเช่นบริษัทใหญ่ๆอ่ะเขาซื้อแม่ค้าซื้อไปแล้วเนี่ยต้องเอาเงินนี้ออกไปอีกไม่ใช่เอาเก็บเอาไว้
หมุนหมุน
ต้องให้หมุนออกไปอีก
แต่กำลังคิดดูเชิญค่ะพี่เชิญค่ะกำลังคิดตามพี่อยู่
ซึ่ง คืออันนี้ ผมว่ารัฐบาลเห็นตัวเลขมากกว่านะครับว่าคนที่เข้าโครงการต้องเอาเงินตรงนี้ไปใช้ต่อ
ค่ะค่ะค่ะ
ยังไงนะครับแล้วตัว CPALL จะต้องเอาไป
อืม
ช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้ายังไงหรือช่วยเหลือสังคมในมุมไหนหรือจะเป็นเรื่องของทำโซลาร์ฟาร์ม อะไรอย่างเงี้ยเอาทำ renewable เพิ่มขึ้นเหมือนไอ้เนี่ยที่เป็นโครงการรถไฟฟ้าที่เอาเข้ามาแล้วต้องไปสร้างโรงงานผลิต
อืม
รถไฟฟ้ามากขึ้นน่ะจำได้ไหม อันเนี้ยผมว่าโครงการนี้ของรัฐบาลที่แล้วดีมากนะครับก็คือใครที่จะเอารถไฟฟ้าเข้ามาขาย ในเมืองไทยได้ลดส่วนลด 150,000 ใช่ไหมก็เหมือนแจกเงินนั่นแหละส่วนลด 150,000
ค่ะ อื ม
แต่ว่าต้องสัญญานะว่าคุณจะผลิตรถไฟฟ้าให้ได้มากเท่ากับที่คุณนำเข้าเข้ามา
อืม
ต้องได้ 1.5 เท่าถ้าโครงการใหม่นี้น่าจะ2เท่าอะไรประมาณเนี้ยอันเนี้ยเป็นการหมุนเงินถูกปะเป็นการหมุนเงิน 2รอบเห็นไหมอันเนี้ยสิ่งนี้แหละที่
กำลังนึกอยู่ ค่ะ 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 อืมอืม เบิ้ล
คุณเอาเงินไปแล้วแล้วคุณจะเอาเงินตรงนี้ไปทำอะไรต่อคุณต้องไปสร้าง อะไรต่อ จะฝากโจทย์เอาไว้ให้รัฐบาลได้คิดแล้วกัน เพื่อที่จะให้เงินมันหมุนได้อย่างที่รัฐบาลตั้งใจไอ้ความชัดเจนตรงเนี้ย ผมว่าจะเชื่อคือถ้ามันมีความชัดเจนสักนิดนึง หรือแม้กระทั่งถ้าข้อดีเลยคือไม่ทำแล้วโครงการนี้เลิกไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็น่าจะทำให้ตลาดเนี่ยได้รับอานิสงส์ในเชิงบวกไปด้วย
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่าเราคิดว่าทำไม 1,500 จุด น่าจะกลับขึ้นไปปิด
กลับไปถึง
ได้ในช่วงก่อนที่จะถึงสิ้นปีนี้นะครับ แล้วก็เดือนธันวาคมอย่าลืมนะผลตอบแทนเดือนธันวาคมจะดีมาก ถ้าใครยังไม่กล้าลงทุนตรงนี้เนี่ยเอาไปลงวันที่ 30 พฤศจิกายน 30 พฤศจิกายนนี่วันอะไร
เฮ้ยจะโดนวันอาทิตย์นะพี่
30 พฤศจิก วันพฤหัสซื้อ 30 พฤศจิถ้าเชื่อสถิตินะ
เดี๋ยวนะ วันพฤหัส
ซื้อ 30 พฤศจิ
<laughs>
ลอง 30 พฤศจิแล้วก็มาปิด position 29 ธันวา ถ้าตามสถิติถูกนะ
ได้กำไร
เพราะเดือนธันวาจะเป็นเดือนที่กำไรที่สุด
ขาย 29 ธันวาเพราะว่าวันหยุดนะ
ไม่ใช่เพราะตลาดหุ้นไทยนะ ตลาดหุ้นโลก
อืม
ตลาดหุ้นโลกด้วยนะ ไม่ใช่เฉพาะตลาดหุ้นไทย ถ้าเชื่อในสถิติ
อืม
เย็นวันที่ 30 ก่อนปิดตลาดเราก็ long แล้วเราก็มาปิดวันที่ 29 ตอนเย็น แล้วก็เราก็จะได้กำไร
พี่จดไว้แล้วนะพี่จะเอาแบบที่พี่บอกเลยนะพี่ไม่ได้พูดเล่นนะ
ไม่ได้พูดเล่น อันนี้ไม่ได้พูดเล่น
โอ
แต่ผมยืนยันแล้วไงว่า
้ อืม
ถ้าคุณเชื่อในสถิติ แล้วเดือนธันวาคมมันเป็นเดือนที่น่าจะได้ผลตอบแทนเป็นบวกเพราะอะไรหนึ่งฝรั่งเลิกเล่น มันเป็น activity ที่ slow มาก เพราะฉะนั้นมันก็เหลืออยู่แค่กลุ่มลูกกลุ่มคือรายย่อยเนี่ยเหลืออยู่แล้ว แต่กลุ่มที่จะเหลืออยู่ที่เป็นผู้นำตลาดตอนนั้นจะเป็นใครรู้ไหม
ค่ะ
กองทุน
อืม
กองทุนจะเหลืออยู่พวกเดียวกองทุนในประเทศ แล้วกองทุนกับประกันด้วยนะกับคนลงทุน คุณลองคิดดูอะ30ธันวา29ธันวาคือวันที่ทำ window dressing นะ แล้วมันเป็น window dressing ที่สำคัญด้วยนะ
อ่า
มันเป็น
อ่า
window dressing ที่สำคัญเพราะว่ามันคือปิดงวดปี
ปี ปี
มันไม่ใช่ปิดงวดไตรมาสนะ มันปิดงวดปี
อ่า
แล้วฝรั่งไม่ขายทับ ฝรั่งไม่ขายซ้ำ ถ้าคุณไปปิดงวดไตรมาส3ไตรมาส2ไตรมาส1ฝรั่งขายซ้ำ แต่ปิดงวดปีฝรั่งไม่ขายซ้ำ เพราะอะไร
อ่าต้องเก็บสถานะไว้
ไม่ คือเขาขายหมดแล้วสองหนึ่งคือเขาขายหมดแล้วสองคือธันวาเป็นเดือนวันหยุดเขา
อืม ค่ะ
คริสต์มาสเขาไม่เปิดเขาหยุดจริงๆ
โอ้
ถ้าเชื่อในสถิติ ถ้าเชื่อในสถิติ
มันมีความเชื่อหลายเชื่อเนาะเชื่อสถิติเชื่ออะไรแล้วนะ
แต่ว่ามันมาด้วยเหตุผลนะ มาด้วยเหตุผลที่เราใส่ แต่ ถ้าผิด ก็ต้องรู้จัก cut loss นะ
ต้อง <chuckles> ก็ใช่
มัน
เอออย่ากระจองงอแงนะเออๆๆใช่ๆๆ
ไม่ใช่ว่ากวีจะถูก ผมแค่เสนอไอเดีย ว่าเอ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตข้างหน้านะครับงั้น
ค่ะๆ
future คุณเล่นได้แล้วอ่ะคราวนี้มาดูหุ้นรายตัว คราวนี้หุ้นรายตัวผมว่ากลุ่มที่น่าจะ rebound ขึ้นมาในช่วงคือต้องหา beta สูงๆแล้วอะถ้าคุณจะมอง1,500ถูกป่ะ เพราะฉะนั้น beta สูงๆเนี่ย คุณก็ต้องมองอย่างถ้าแบงค์เนี่ยก็จะเป็น SCB กับ K-Bank ละที่จะ beta สูงๆหน่อยที่พอจะเด้งได้นะครับมันจะไปเล่น CPALL ไม่ได้แล้วเพราะอะไร เพราะ beta มันไม่สูง
หนัก
ถูกป่ะคือแบบไปเล่น CPALL มันไม่ได้ BDMS CBN AOT นี่พวกนี้
ดัก
beta ต่ำหมดเลยนะครับงั้นถ้าคุณเล่นเนี่ยก็เล่นแบงก์
อ่า
beta สูง SCB KBank เนี่ย beta โคตรสูง <laughs> นะครับเวลาเด้ง มันเด้งกระจายนะครับ
อืม
หรือคราวนี้ต้องไปหาหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการบริโภคที่นอกเหนือจากที่เราคุยกันไปแล้วพวกค้าปลีกอะไรพวกนี้เราตัดทิ้งไปแล้วมามองที่กลุ่มอสังหาดีกว่าอสังหานี่ก็ไตรมาส 3กำไรดีนะครับ ผมรู้แหละว่าคุณเศรษฐายังไม่กล้าออกตัวแรงในเรื่องของนโยบายช่วยเหลืออสังหา เพราะเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นเป้าหมายแหละแต่ผมเชื่อว่ามันต้องมีนโยบายบางอย่างแหละที่ช่วยให้ภาคอสังหาดีขึ้นแต่อย่าลืมนะปีนี้เป็นปีที่ภาคอสังหาเปิดโครงการเยอะที่สุดนะครับเป็นประวัติการณ์ดังนั้นเนี่ย presale จะเข้ามาไตรมาส 3จนถึงปีหน้ากำไรจะเริ่มดีขึ้นนะครับตรงนี้น่าจะช่วยแล้วก็กลุ่มเนี้ยกลุ่มปันผลด้วยแล้วปันผลชอบจ่ายช่วงต้นปีหน้าถูกป่ะเพราะฉะนั้นคนก็อาจจะซื้อเพื่อเงินปันผลก็ได้ ตัวที่ผมมองก็จะเป็นที่ลงเยอะๆอย่างพวก AP นะครับอันนั้น beta ก็สูงแล้วก็ตัวโอลิก็น่าสนใจ นะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มอสังหาเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ไปเล่นกลุ่มค้าปลีกโรงพยาบาลโรงแรมท่องเที่ยวอะไรแล้วนะเพราะว่าผมว่า beta พวกกลุ่มพวกนี้มัน defensive แบบมันต่ำ Advance อะไรพวกนี้ defensive ไม่ค่อยน่าจะวิ่งอีกตัวนึงน่าสนใจก็ตัวแผ่น B แผ่น B เนี่ยลงมาเยอะมากเลยนะครับ แต่ตัวน่าสนใจเป็นเพราะอะไรเพราะว่าผมเชื่อว่าการบริโภคหรือว่าเรื่องของกิจกรรมภายในประเทศเนี่ยช่วงปลายปีมันจะดีถูกป่ะทุกคนก็รู้เนาะช่วงปลายปีโฆษณาก็จะเข้า เพราะฉะนั้นแผ่น B ก็จะได้อานิสงส์เรื่องของปลายปีด้วย อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราคิดว่า beta สูงๆและน่าสนใจในการเก็งกำไรแต่ถ้าเอา safe ที่สุดผมคิดว่า เราไปที่กลุ่มแบงก์แล้วกันเพราะอะไรเพราะเดือนนี้ งบออก อาทิตย์หน้าแล้วน้องอาทิตย์หน้าแล้ว เพราะฉะนั้น กลุ่มธนาคารน่าจะประกาศออกมาไม่ได้แย่อย่างที่หลายคนกลัว ก็อาจจะเป็นอานิสงส์ในการที่จะเก็งกำไรในหุ้นกลุ่มธนาคารได้โอเค
ค่ะอืมทีนี้กลุ่มธนาคารอย่าง SCB นี้โดนกดราคามาอยู่ 98 ในส่วนของตัวพายนี้มองยังไงฮะเคลื่อนไหวราคาของเขานะฮะ
คือผมว่าสิ่งที่นโยบายของรัฐบาลแล้วก็รวมถึงเศรษฐกิจที่ กลุ่ม SME อ่ะจะได้รับผลกระทบอ่ะ มันกระเทือนชัดเจนมากเลยว่ามันเกิดความ แยกกันระหว่าง BBL กับ KTB ไปทางหนึ่ง Tisco BBL KTB ไปทางหนึ่งถูกไหมครับแล้ว KBank กับ SCB TMB อะไรพวกนี้มาแบบพวกนี้มาอีกทางหนึ่ง ก็เห็นค่อนข้างชัดว่าทุกคนกลัวเรื่องของธุรกิจ SME ว่าจะมีประเด็นมีปัญหา แต่ก็ต้องยอมรับว่า SME มันมีหลายรูปแบบนะครับรูปแบบ SME ที่มีอยู่ในการปล่อยสินเชื่อของธนาคารเนี่ยจะเป็น SME ที่มีคุณภาพอย่าเพิ่งไปนับรวมกับ SME ที่เขาหาเงินไม่ได้นะ SME ที่ไม่ได้อยู่ในภาคธนาคารเนี่ยมีเยอะแล้วเขาก็ต้องใช้เงินกู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบแบงก์บางครั้งนะครับ
ค่ะ อืม
ดังนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นจาก SME มีไหมมีแต่ SME ของ KBank และ SCB เองเนี่ยเขาก็มีคุณภาพ พอสมควร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมไม่คิดว่าจะได้รับผลกระทบขนาดนั้น แต่แน่นอนด้วย sentiment ของความกลัว มันก็เลยทำให้หุ้น 2 ตัวนี้ underperform แต่อย่างที่บอกผลประกอบการไตรมาส 3 ที่จะออกมาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่หลาย ๆ คนคิด มันอาจจะมีความรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเฮ้ยหนี้เสียไม่เห็นขึ้นเลยตั้งสำรองก็ลดลงอะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ตลาดรู้สึกว่าเฮ้ย relax มากขึ้นไอสิ่งที่เรามองเป็นลบๆอ่ะมันก็จะเริ่มผ่อนคลาย แล้วก็ตัวที่มันเคยโดนผลกระทบเรื่องนี้มันก็จะ rebound ในขณะที่ BBL กับ
ค่ะ
KTB มันไม่มีstory อะไรเล่นอ่ะดีไม่ดีมันก็รู้แล้วไง ราคาขึ้นไปรับละแต่ SCB KBank มากองอยู่ข้างล่างครับถ้าอะไรที่มันดีขึ้นมันพร้อมขึ้นแต่อะไรที่มันแย่ก็เฉยๆไงมันกองอยู่ข้างล่างอยู่แล้วอะแต่ถ้ามันดีขึ้นหรือว่าตัวเลขมันไม่ได้แย่ที่คิด
อืม ไม่รู้อืม อาๆๆใช่ๆ
มันก็พร้อมที่จะ rebound ขึ้นมาเหมือนกัน
โอเคได้
นะครับ
เยี่ยมเลยจริงๆแล้วมีคำถามจะตอบพี่แต่หมดเวลา
อ๋อโอเค ก็ไม่ต้องหมดเวลาแล้วล่ะเพราะว่าถ้าอยู่จนถึงเที่ยงก็
อืม ไม่ๆ
ประชุมอีก
<laughs> มันเป็นคำถามสำคัญแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเจอกันในรอบต่อไป
โอเค
ขอบคุณค่ะพี่กวีขอบคุณค่ะ
ได้จ้ะ โอเคครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ พอดีได้ฟังสิ่งที่พี่กวีอธิบายมานักลงทุนก็เลยมีคำถามต่อเนื่องแต่เวลามันหมดพอดีอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา